ใดมีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อน สำหรับอุบัติเหตุนี้ ผู้ขับขี่ที่กำลังเลี้ยวซ้าย ถูกชนโดยผู้ขับขี่ที่ขับตรงมาทางด้านขวา ส่วนอุบัติเหตุอีกกรณีหนึ่งที่คล้ายกันคือ ผู้ขับขี่คนนี้กำลังเลี้ยวขวา และถูกชนโดยรถทางตรงที่วิ่งมาจากทางซ้าย ก่อนหน้านี้เราได้ทราบว่าหากยานพาหนะสองคันมาถึงทางแยกในเวลาเดียวกัน รถทางซ้ายจะมีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อนเสมอ แต่หลักการนี้นำไปใช้ได้เฉพาะกับยานพาหนะที่กำลังไปตรงทั้งสองฝ่าย หากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเลี้ยว ฝ่ายที่เลี้ยวต้องหยุดให้ฝ่ายที่ขับบนทางตรงไปก่อน ทั้งนี้เนื่องจากรถคันที่ขับตรงอยู่บนทางของเขา มีสิทธิ์ในการใช้ทางมากกว่ารถคันที่กำลังจะเลี้ยวเข้ามาร่วมทางด้วย ดังนั้นจากอุบัติเหตุทั้งสองกรณีนี้ ผู้ขับขี่ที่เลี้ยวถือว่าเป็นฝ่ายผิด เพราะเขาไม่ได้หยุดให้รถคันที่ขับบนทางตรงไปก่อนตามสิทธิ์ในการใช้ทาง แต่หากยานพาหนะทั้งสองต้องการจะเลี้ยวเข้าไปในทิศทางเดียวกัน กรณีนี้ใครมีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อน สำหรับอุบัติเหตุนี้ ยานพาหนะทั้งสองคันวิ่งมาจากเลนตรงกันข้ามกัน และกำลังจะเลี้ยวเข้าไปร่วมทางกัน แต่เกิดอุบัติเหตุชนกันก่อน ส่วนอุบัติเหตุนี้ก็มีลักษณะคล้ายกัน แต่ต่างกันตรงที่เกิดขึ้นบนทางสามแยก สำหรับอุบัติเหตุทั้งสองนี้ รถคันที่ข้ามฝั่งถนนมามีสิทธิ์ไปก่อน ตามข้อยกเว้นของกฎหมายที่ว่า กรณีมีรถเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาพร้อมกัน ให้รถเลี้ยวซ้ายให้ทางแก่รถเลี้ยวขวาก่อน ทั้งนี้เนื่องจากยานพาหนะคันที่จะเลี้ยวซ้าย มีโอกาสจังหวะของการเลี้ยวได้มากกว่า ดังนั้นจึงควรให้โอกาสแก่รถที่วิ่งมาจากฝั่งตรงกันข้ามไปก่อน เพราะหากให้รถที่จะเลี้ยวขวาหยุดรออยู่ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นจากการที่หยุดกีดขวางในเส้นทางการจราจร บางครั้งเราทราบสิทธิ์ในการใช้ทางได้อย่างชัดเจน เช่น บนทางแยกที่มีสัญญาณไฟจราจร แต่ผู้ขับขี่บางคนก็ไม่ได้สนใจสิทธิ์ในการใช้ทางของผู้อื่น หรือไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น อุบัติเหตุส่วนมากเกิดขึ้นบนทางแยก และมักจะเกิดขึ้นภายใน สองถึงสาม วินาที ก่อนที่สัญญาณไฟจราจรจะเปลี่ยนสี ตัวอย่างเช่นผู้ขับขี่คนหนึ่งอาจยืนกรานที่จะขับข้ามทางแยกไปแม้ว่าสัญญาณไฟเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือผู้ขับขี่คนหนึ่งอาจจะขับออกจากทางแยกไปในทันทีที่สัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียวโดยไม่ได้ตรวจดูก่อนว่ารถคันอื่นที่อยู่บนทางแยกตัดกันได้ขับผ่านทางแยกไปหมดแล้วหรือไม่ เมื่อผู้ขับขี่จอดอยู่บนทางแยกและสัญญาณไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวผู้ขับขี่ยังไม่ควรขับออกไปในทันที ผู้ขับขี่ต้องรอจนกว่ารถที่ข้ามทางแยกขับผ่านไปหมดแล้วเนื่องจากรถที่กำลังแล่นอยู่บนทางแยกเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการใช้ทาง และก่อนออกรถผู้ขับขี่ต้องตรวจดูให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีรถอยู่บนทางแยกก่อนที่จะขับออกไป โดยไม่ต้องคาดเดาไปเองว่าไม่มีรถคันอื่นสวนมาเมื่อทางของตนเป็นไฟเขียว ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าการไม่ทราบหรือไม่เคารพสิทธิ์ในการใช้ทางทำให้เกิดอุบัติเหตุอันตรายหลายอย่างได้ ในการหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุเหล่านี้ผู้ขับขี่ควรตระหนักถึงสิ่งต่อไปนี้เมื่อขับขี่ยานพาหนะ เมื่อใดก็ตามที่ขับขี่ยานพาหนะตัดผ่านกับยานพาหนะคันอื่นผู้ขับขี่ต้องคำนึงเสมอว่าใครมีสิทธิ์ในการใช้ทางหรือมีสิทธิ์ไปก่อน หากไม่ทราบชัดเจนว่าใครมีสิทธิ์ในการใช้ทางผู้ขับขี่ควรจะชะลอความเร็วลงจนกว่าจะแน่ใจว่าใครมีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อน หากขับขี่มาถึงทางแยกที่ไม่มีป้ายหรือสัญญาณไฟควบคุม ผู้ขับขี่ต้องไม่คาดเดาไปเองว่าผู้ขับขี่คนอื่นๆ